สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกรรณิการ์ อ่อนนุ่ม
ดิฉันนางสาวภัทราพร ลาภเกรียงไกร วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานการศึกษาต้นทุนและผลตอบแทน จากผลิตภัณฑ์ขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ บทที่หนึ่ง ความเป็นมาและความสำคัญ สาเหตุของการเกิดคราบมีหลายรูปแบบ การเกิดคราบสามารถเกิดได้ทั้งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือเกิดจากธรรมชาติ การเกิดคราบหลายอย่างที่สามารถทำให้เกิดคราบได้ เช่น คราบอาหารที่กิน คราบขนม คราบสติกเกอร์ที่ติดอยู่หลังจากนำสติกเกอร์ออก คราบน้ำ และคราบอื่นๆอีก ไม่ว่าด้วยเรื่องการกระทำใดๆก็ตาม เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ซึ่งคราบเหล่านี้ที่อยู่ในบ้านของเราจะทำให้บ้านของเราสกปรกไม่สะอาด แถมอาจเป็นแหล่งทำให้เกิดเชื้อรา นอกจากคราบไม่พึงประสงค์ยังมีฝุ่นและสิ่งอื่นอีกมากมายภายในบ้าน ดังนั้นคราบสกปรกอาจจะส่งผลกระทบต่อร่างกายทั้งการสัมผัสและสูดดม อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายเช่นโรคมือเท้าปาก เป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัส พบได้บ่อยในเด็กเล็ก ทำให้มีไข้ เป็นแผลหรือตุ่มน้ำใสตามฝ่ามือ เนื่องจากการสัมผัสคราบสกปรกหรือเชื้อไวรัสโดยไม่รู้ตัว การซื้อน้ำยาทำความสะอาดตามท้องตลาดมาใช้นั้น จะมีราคาแพง ซึ่งส่วนใหญ่จะผลิตจากสารเคมี ทำให้เกิดอันตรายต่อสภาพแวดล้อม หากบ้านไหนมีเด็กเล็กหรือสัตว์เลี้ยง ก็อาจจะเกิดอันตรายได้ คณะผู้จัดทำจึงศึกษาวัตถุดิบจากธรรมชาติที่หาง่ายในท้องถิ่น มาประยุกต์ใช้เพื่อสามารถทำน้ำยาทำความสะอาดใช้เองได้โดยใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านเองแถมไม่อันตรายมากนัก เช่น เปลือกมะนาวและเปลือกมะละกอ เปลือกมะนาวให้ความเปรี้ยวและความเป็นกรดของมะนาวถูกนำไปใช้ในการทดลองทางวิทยาศาสตร์ต่างๆ เพื่อทดแทนกรดชนิดอื่นที่มีราคาสูงกว่า ความเปรี้ยวของมะนาวสามารถนำมาใช้ขจัดคราบดับกลิ่นคาวได้ ส่วนเปลือกมะละกอในยางมะละกอจะมีน้ำย่อยที่เรียกว่าพาพาอินอยู่มาก ซึ่งมีคุณสมบัติในการช่วยย่อยโปรตีน จึงมีประโยชน์ในการช่วยขจัดคราบที่มีความเหนียว และสามารถทำผลิตภัณฑ์ไว้จำหน่ายเพื่อเป็นธุรกิจเสริมหารายได้ให้ครอบครัวและชุมชนของตัวเอง จากผลิตภัณฑ์ที่สร้างสรรค์มีคุณภาพราคาไม่แพง ด้วยเหตุผลนี้คณะผู้จัดทำมีความสนใจที่จะศึกษาต้นทุนและผลตอบแทน จากการทำผลิตภัณฑ์ขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ เพื่อให้ทราบต้นทุนที่แท้จริง และสามารถนำข้อมูลที่ได้รับไปใช้ประโยชน์ในการทำผลิตภัณฑ์ขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ แก่ผู้ที่สนใจได้
สอง วัตถุประสงค์ของการวิจัย สองจุดหนึ่ง เพื่อศึกษาต้นทุนการทำผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ สองจุดสอง เพื่อศึกษาผลตอบแทนจากการทำผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ สาม ขอบเขตโครงการ สามจุดหนึ่ง ขอบเขตด้านเนื้อหา การศึกษาต้นทุนและผลตอบแทนจากผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ สามจุดสอง ขอบเขตด้านระยะเวลา ตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนา สองห้าหกสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนา สองห้าหกห้า สามจุดสาม ขอบเขตด้านสถานที่ สองศูนย์หก หมู่ หก ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สามจุดสี่ ขอบเขตด้านประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากร ประชากรที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้ ได้แก่แม่บ้านในครัวเรือนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน หมู่ หก ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้ ได้แก่แม่บ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สามจุดห้า ขอบเขตด้านตัวแปรที่จะศึกษา ตัวแปรต้น ได้แก่ ต้นทุนในการทำผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ ตัวแปรตาม ได้แก่ ผลตอบแทนจากการทำผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ ห้า นิยามศัพท์เฉพาะ ห้าจุดหนึ่ง ต้นทุนหมายถึง ต้นทุนทั้งสิ้นจากการลงทุนผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ ค่าใช้จ่ายในการลงทุนทุกอย่างที่เกี่ยวข้องในการทำผลิตภัณฑ์ ได้แก่ ต้นทุนวัตถุดิบ คือ ต้นทุนการผลิตที่มาจาก ต้นทุนค่าวัตถุดิบของสินค้านั้นๆ ซึ่งแตกต่างกันไปจากสินค้าแต่ละประเภท ต้นทุนแรงงาน และค่าใช้จ่ายการผลิต จนกระทั่งเป็นสินค้าสำเร็จรูป ห้าจุดสอง ผลตอบแทนหมายถึง รายได้ที่เกิดจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ หรือส่วนที่ได้รับจากการลงทุนที่ก่อให้เกิดรายได้ ห้าจุดสาม ผลิตภัณฑ์ขจัดคราบหมายถึง น้ำยาทำความสะอาดที่ช่วยกำจัดคราบสกปรกต่างๆ ทำมาจากเปลือกมะนาวและมะละกอ หก ประโยชน์ที่ได้รับจากการวิจัย หกจุดหนึ่ง ทำให้ทราบถึงต้นทุน ผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ หกจุดสอง ทำให้ทราบถึงผลตอบแทนผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ
แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ขจัดคราบ สอง ทฤษฎีเกี่ยวข้องกับการคำนวณต้นทุนการผลิต สาม ทฤษฎีเกี่ยวข้องกับการคำนวณผลตอบแทน สี่ ความเป็นมาของผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการทำความสะอาด ห้า สรรพคุณวัตถุดิบที่ใช้ในโครงงาน หก ขั้นตอนการทำผลิตภัณฑ์ขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ เจ็ด งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง การเก็บรวบรวมข้อมูล คณะผู้วิจัยได้ทำการเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
วิเคราะห์ข้อมูลและดำเนินการคำนวณต้นทุนการผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ ในการสำรวจทั่วไปของผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ คณะผู้วิจัยพบว่ากิจการยังไม่มีการจัดทำบัญชีอย่างเป็นระบบที่แน่นอน ดังนั้นคณะผู้วิจัยได้จัดการทำการคำนวณต้นทุนการผลิตให้กับผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ โดยการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง แบบสอบถามและแบบประเมิน สอง การจัดทำงบต้นทุนการผลิตและผลตอบแทน เพื่อให้เกิดความเข้าใจและสะดวกในการบันทึกบัญชี คณะผู้วิจัยได้สร้างแบบฟอร์มที่ใช้ในการบันทึกบัญชี ให้กับผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ ดังต่อไปนี้ สี่จุดหนึ่ง แบบฟอร์มของโครงงาน การศึกษาต้นทุนและผลตอบแทนจากผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ ทางผู้จัดทำได้ศึกษาและทำผลิตภัณฑ์เอง ดังนั้นจะมีแบบฟอร์มดังนี้ หนึ่ง แบบสอบถาม เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบ สอง แบบประเมินของผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ จะมีสองชุด ชุดแรกจะเป็นการประเมินการใช้ผลิตภัณฑ์สูตรเดิม ชุดที่สองจะเป็นการประเมินการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปรับสูตรใหม่ สี่จุดสอง สูตรการคำนวณต้นทุนการผลิต ต้นทุนการผลิตหมายถึง ค่าใช้จ่ายหรือรายได้ในปัจจัยการผลิตที่ใช้ในกระบวนการผลิต
ในข้อมูลส่วนนี้จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับต้นทุนและผลตอบแทน และค่าใช้จ่ายในการทำผลิตภัณฑ์ขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ หาได้จากวัตถุดิบทางตรง ค่าแรงงานทางตรง ค่าใช้จ่ายในการผลิต วัตถุดิบทางตรงจะมีเปลือกมะนาว เปลือกมะละกอ แอลกอฮอล์ น้ำส้มสายชู เกลือ น้ำมันหอมตะไคร้ ค่าแรงงานทางตรงจะมีค่าแรงงานสองคน ค่าใช้จ่ายในการผลิตจะมีขวดบรรจุภัณฑ์และสติกเกอร์ผลิตภัณฑ์ คณะผู้วิจัยได้จัดทำผลิตภัณฑ์ หนึ่งร้อย ขวดในระยะเวลา สี่ เดือน เดือนละ ยี่สิบห้า ขวด สามารถแสดงในตารางต้นทุนรวมได้ดังนี้ค่ะ วัตถุดิบทางตรงจำนวน แปดร้อยแปดสิบห้า คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ ค่าแรงงานทางตรงจำนวน แปดร้อย บาท คิดเป็นร้อยละ สิบเก้าจุดหนึ่งสอง และค่าใช้จ่ายในการผลิตจำนวน สองพันห้าร้อย บาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดสี่ จะได้ต้นทุนทั้งสิ้นอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท จากตารางแสดงต้นทุนรวม จะแสดงแผนภูมิเปรียบเทียบได้ดังนี้ค่ะ และสามารถวิเคราะห์งบต้นทุนการผลิตสำหรับระยะเวลา สี่ เดือนสิ้นสุดวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ดังนี้ค่ะ ในข้อมูลส่วนนี้จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับผลตอบแทนจากการทำผลิตภัณฑ์ขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ คณะผู้วิจัยมีการตั้งราคาขายอยู่ที่ขวดละ หกสิบเก้า บาท โดยบรรจุภัณฑ์ปริมาณขวดละ สองร้อย มิลลิลิตร ซึ่งแสดงในตารางรายได้ได้ดังนี้ค่ะ เดือนสิงหาคมขายได้ สิบ ขวด หกร้อยเก้าสิบ บาท เดือนกันยายนขายได้ ยี่สิบ ขวด หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท เดือนตุลาคมขายได้ ยี่สิบแปด ขวด หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง บาท เดือนพฤศจิกายนขายได้ ยี่สิบ ขวด หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท เดือนธันวาคมขายได้ สิบ ขวด หกร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับระยะเวลา ห้า เดือนขายได้ทั้งสิ้น แปดสิบแปด ขวด จะได้รายได้ หกพันเจ็ดสิบสอง บาท จากตารางแสดงรายได้สามารถแสดงแผนภูมิเปรียบเทียบของแต่ละเดือนได้ดังนี้ค่ะ ตารางนี้จะเป็นแสดงผลกำไรขาดทุนของผลิตภัณฑ์ขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ จะได้จากรายได้จากการขายผลิตภัณฑ์อยู่ที่ หกพันเจ็ดสิบสอง บาท หักด้วยต้นทุนของผลิตภัณฑ์ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท จะได้กำไรจากการขายอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด บาท จากตารางแสดงผลกำไรขาดทุนสามารถแสดงแผนภูมิเปรียบเทียบได้ดังนี้ค่ะ ในการวิเคราะห์ข้อมูล งบกำไรขาดทุนสำหรับระยะเวลา ห้า เดือนสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้ดังนี้ค่ะ
การวิเคราะห์ข้อมูล หลังจากศึกษาและรวบรวมข้อมูล จึงนำข้อมูลเหล่านั้นมาคำนวณต้นทุนและผลตอบแทนจากผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ พร้อมจัดทำงบต้นทุนการผลิตและงบกำไรขาดทุนเป็นระยะ ห้า เดือน สรุปการวิเคราะห์ข้อมูล ส่วนที่หนึ่ง ข้อมูลทั่วไป จากการศึกษาและทำการเก็บรวบรวมข้อมูล การศึกษาต้นทุนและผลตอบแทนจากผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ เป็นของคณะผู้จัดทำวิจัย สองศูนย์หก หมู่ หก ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยใช้เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล แบบสอบถามแบ่ง สาม ตอน ตอนที่หนึ่ง ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม พบว่ามีผู้ใช้ส่วนมากเป็นเพศหญิง อายุ สามสิบเอ็ด ปีถึง สี่สิบ ปี ตอนที่สอง ประเมินความพึงพอใจของท่านที่มีผลต่อผลิตภัณฑ์ พบว่าอยู่ในระดับมาก ตอนที่สาม ปัญหาและข้อเสนอแนะ พบว่าหาซื้อได้ยากและไม่มีโฆษณาในสื่อต่างๆ ส่วนที่สอง ข้อมูลเกี่ยวกับต้นทุนจากผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ ต้นทุนจากผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ มีต้นทุนรวมทั้งหมด สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท พบว่ามีวัตถุดิบทางตรง แปดร้อยแปดสิบห้า บาท คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ ค่าแรงงานทางตรง แปดร้อย บาท คิดเป็นร้อยละ สิบเก้าจุดหนึ่งสอง และค่าใช้จ่ายในการผลิต สองพันห้าร้อย บาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดสี่ สามารถทำผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ หนึ่งร้อย ขวด ส่วนที่สาม ข้อมูลเกี่ยวกับผลตอบแทนจากผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ ผลตอบแทนจากผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ ทางคณะผู้วิจัยตั้งราคาขวดละ หกสิบเก้า บาท ในระยะเวลา ห้า เดือน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถขายผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ ได้ แปดสิบแปด ขวด พบว่ารายได้จากการขายผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอเท่ากับ หกพันเจ็ดสิบสอง บาท ซึ่งมีกำไรสุทธิเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ข้อเสนอแนะ จากการศึกษาและทำการเก็บรวบรวมข้อมูล การศึกษาต้นทุนและผลตอบแทนจากผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ พบว่ามีช่องทางในการจัดจำหน่ายเพียงในหมู่บ้านหรือพื้นที่ใกล้เคียง เท่านั้น คณะผู้จัดทำจึงควรเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายเพิ่มขึ้น เช่น ขายออนไลน์ ข้อเสนอแนะเพื่อปรับปรุงและพัฒนา จากการศึกษาและการทำการเก็บรวบรวมข้อมูล การศึกษาต้นทุนและผลตอบแทนจากผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ พบว่าคณะผู้จัดทำมีการปรับปรุงสูตร ผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ ข้อเสนอแนะในการทำวิจัยครั้งต่อไป ในการศึกษาครั้งนี้เป็นการศึกษาต้นทุนและผลตอบแทนจากผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ องค์ประกอบหลักคือ วัตถุดิบ ค่าแรงงาน และค่าใช้จ่ายในการผลิต ในการศึกษาครั้งต่อไปควรมีการศึกษาในส่วนของการเปรียบเทียบต้นทุน และผลตอบแทนจากผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบจากเปลือกมะนาวและมะละกอ ในแต่ละรอบเพื่อประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น